เดินหน้ามันี่ด้เห็นไหมันก็เดิเหมือนเดิมหนักกว่าเดิมไมมันอยู่นจุดไมมันอยู่ตรงนี้อ่หยุดหยุดไม่หรือมันจะมาตรงนี้นี่เี้วได้ไหมโอเคกางผ้าดิง่ายกว่าเลยนะแสงว่าจะถึง้าิหขค่ะขีกอเอจรงเลวบหัวกำปั้ใช่ไหม เฮ้ยอยู <S <S 3> <S 3> ่เนี่นะเองคนไทยเดินไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นขาและยังขึงตัวๆเองกับแม่รวมหัวกันปั่นหัวค่ะเฮ้ยอยู่เดี๋ยวนี้นะนัดไม่ทันช้าๆช้า ไม่จริงเราจะเล่นเยอะกว่านี้แต่กลัวเขาตัดทิ้งยังยังไม่ไปใช่ไหมยังยังไม่ไปใช่ไหมเฮ้ยอะไรอะไรเดี๋ยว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 เดไยวเดียดยวดเดยอเยวดยวดยเียวดี๋อดยวเดวเีเยเ

ผมเตาผมขอฟ้องทุกคนครับผมขอฟ้องครับฟ้องอะหลบไม่ทันด้วยโดนเต็มเต็มเลยขอโทษฮะแม่นหรือเกินโอ้ยเจ็บมันจะบอกบอกแล้วคันแรกให้ตาทคำนี้เจ็บมันเป็นการแสดงอะนะครับ คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการเซฟตี้อยู่แล้วใช่ใช่ใช่เป็นเป็นโดนไม่ดนไม่โดนครับมันเป็นการซ้อมทุกอย่างมันเกิดจากการฝึกซ้อมอะไรับบอกตรงๆนะตอนแรกหมูรู้สึกแย่มากเลยที่ตรงปลาจากลุงท้าเซฟตี่เขาแล้วตอนนี้รู้สึกไงรู้กดูนะแย่ากูันมาลองตอนคำรู้สึกอันนี้เอื้อยหรืออาย โอ้ยเรียกเนี้ยนังโป๊กเลยนะทีมที่นอนไปถึงแล้แตกหมดแตกแล้วเฮ้ยแตกไอ้ตัวนม่ต้องพาพาไปคุมแล้วผูกได้เลยเป็นแผลวะจะดิ้นนะมึงซัมซัมอะไรอ่ะอะไรอ่ะยืนวัร์ร็ออยู่ข้างนอกอยู่วันนี้

ครับครับยังช่นอ tamam ่อนแล้วทอนแล้วขึ้นโอ้ยมีเลบเรี่ยงเมย์หน้าเนื้อเห็นเลยครับเย่เป็นผู้หญิงมัดมัดขวาเลยมตังค์เล้าน้อยหน่อยก็ี ใส่ไปเลนมอนหลุดอ๋อหูหนักแบบเดินด็อกเด็กเลยยกเทออกปูนแก้งบ้าสุดซ่องติงตัวเองไงก็เมื่อวานน่ะสิแม่มีคนมาหาไอ้บอกว่าจะมาสู่ขอมันสงสัยว่าบทผิดมาขออีกทีนึงชอบลูกมากกว่านางเอื้อยขึ้นมาทำยังไงลูกรู้ไหมว่ามันกำลังหาหาอะไรจิตเตอเป้รุ่นไหนไม่ค่อยเหยียบ มาเยี่ยบม่เย็บปั๊เแต่มือนั่งมหรืยืนยืนนี่นั่งและถูกนั่งทำไมไม่มีการเทศะเลยเฮ้ยนี่งานท่นังเก็ต้องทำเรนิ้วเท้าขาดเลนะโดนเลยเเียเขาเสียา

ก็เป็นคนเห็นเจ้าหนูใช่ไหมไม่บึ้มเจ้าอยู่ไหนเจ้าหนูเจ้าหนูอยู่นี่มาแล้วไปมาแล้วอะไรเงี้ยมนกิ้งก่ามันไม่ใช่เจ้าหนูของเอ็มควิกมันปูมาขวาเลยขวาขวาควิดมัมันไม่ใช่เจ้าถัของเอ็มควิดมันเออเออาวนมันเลย ช้อนปึ้งช้อนช้อนปึงช้อนช้อนปึงแต่บนโขนจัดไถ่น่าดันบนโขนนายะ ไม่ให้น่ารักนะได้ค่ะได้ค่ะยิ้มลูกมองกล้องหน่อยมันไม่รู้สึกหรอกถ้าเองสงสารมันละก็ก็ส่งต้นโพมาแล้วหายไปซะชนมันเฮ้ย ไม่มีความรู้ตัด <laughs> ตัดเฮ้ยไม่ไดู้ไม่ได้ไม่ได้หมาชื่อหน